สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้ว สำหรับวันนี้ ก้อยก็มี 20 วิธีเปลี่ยนชีวิตให้เป็นสุขมาฝากนะคะ ข้อแรกเลย ขอบคุณชีวิตเราทุกครั้งที่เราได้ตื่นมาในตอนเช้า 2. อย่ายึดติดกับความผิดพลาดในวันก่อนนะคะ ทำวันพรุ่งนี้หรือวันนี้ให้ดีที่สุดและดีกว่าเดิม 3. อย่าหักโหมมากเกินไป ทำตามกำลังที่เรามีที่พอจะทำไหวนะคะ 4. อย่าเสียเวลาอิจฉาคนอื่น คุณเองก็มีสิ่งดีๆไม่แพ้กันนะคะ 5. เมื่อเจอเรื่องแย่ๆ คิดเสมอว่า ยังมีสิ่งดีๆรอเราอยู่เสมอนะคะ วิธีที่ 6 ไม่ว่าคุณจะรู้สึกแย่มากแค่ไหน เราต้องลุกขึ้นมาและกล้าเผชิญหน้ากับโลกภายนอกนะคะ ข้อ 7 อย่าเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น เพราะเส้นทางชีวิตของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ 8. อย่ามัวแต่เสียเวลาคิดร้ายกับคนอื่น ทำตัวเองให้ดีให้ดีที่สุดก่อนนะคะ 9. งานไม่ได้ดูแลเราตอนป่วยนะคะ แต่ครอบครัวเราต่างหากที่ดูแลเรา จริงไหม 10. มอบสิ่งดีๆให้คนอื่น 11. กำจัดสิ่งที่ไม่ได้เกิดประโยชน์ ไม่เกิดความดี ไม่เกิดความสุขออกไปจากชีวิตเราเสียนะคะ เพราะทุกคนเกิดมาเพื่อมีความสุขค่ะ 12. ยกโทษให้กับทุกๆคนกับทุกๆเรื่อง 13. ยิ้มกว้างๆ หัวเราะเยอะๆ 14. ไม่จำเป็นต้องชนะในทุกความขัดแย้งนะคะ อยู่ด้วยความคิดต่างให้ได้ 15. คนอื่นจะคิดกับเรายังไงก็เรื่องของเขานะคะ ช่างเขาไป 16. หาอะไรทำ ที่เราชอบเรารักหลังเลิกงาน เช่นก้อยก็ทำ YouTube ไง 17. อย่ามัวคิดวิตกกังวลกับเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุม control ได้นะคะ 18 ทำบุญทุกครั้งที่เรามีโอกาสได้ทำนะคะ เราต้องให้ให้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้รับ 19 ไม่มีใครเอาความสุขไปจากตัวเราได้นะคะ นอกจากเราจะทำเอง และข้อสุดท้ายข้อที่ 20 พยายามเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ตลอดเวลานะคะ ความสุขไม่ได้อยู่ภายนอกเสมอไปนะคะ แต่อยู่ในตัวของเราเอง หากเราอยากมีชีวิต อยากมีความสุข จงผูกชีวิตของเราไว้กับจุดมุ่งหมายปลายทางเป้าหมาย ไม่ใช่ผูกไว้กับขาของใคร <laughs> ไม่ใช่ผูกไว้กับคนหรือสิ่งของนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์และก็แชร์ข้อมูลดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ หรือถ้าอยากติดตามก็กด Subscribe ด้านล่างเลยนะคะ จะทำคลิปวิดีโอดีๆ มีคุณภาพออกมาให้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ